ข่าวด่วน ศิลปินหมอลำอีสานนครศิลป์ขอยุติบทบาทอีกท่านหนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊เจียวสตอรี่ค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตข่าวของศิลปินหมอลำอีกคนหนึ่งค่ะ คือน้องน้ำฟ้า ชลนภา เป็นศิลปินประจำวงหมอลำอีสานนครศิลป์ หลังจากปิดฤดูกาลจบลงไป น้องน้ำฟ้าได้ขอยุติบทบาทบนเวทีหมอลำอีสานนครศิลป์ค่ะ FC แฟนคลับหลายๆ ท่านก็คงสิใจหายอยู่คือกันนะคะ สำหรับน้องน้ำฟ้าเนาะ น้องมี FC แฟนคลับฮักแพงหลายพอสมควรนะคะ ล่าสุดนี้น้องได้โพสต์ออกมาค่ะว่า ก่อนอื่นน้ำฟ้าขอบคุณผู้บริหารทุกท่าน บอสโน้ต เฮียหน่อย บอสบิ๊ก พี่หมอกี้ ยายหัน พี่น้องทีมงาน เพื่อนร่วมงานทุกๆ คนนะคะ ที่อยู่ร่วมกันในระยะเวลา 2 ปี วันนี้น้ำฟ้าขอยุติบทบาทหน้าที่บนเวทีอีสานนครศิลป์ ขอบคุณแฟนคลับ FC อีสานนครศิลป์ แฟนคลับน้ำฟ้า มาลัยของฝากที่มีให้กันในระยะเวลา 2 ปี น้ำฟ้าจะไม่ลืมพระคุณทุกๆ คนที่ซัพพอร์ตมาตลอดนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์อีโมจิหน้าเปื้อนหัวใจ และกะว้ายว้ายว้ายแบบรัวๆ เลยนะคะ หลังจากที่น้องขอยุติบทบาทลงจากวงหมอลำอีสานนครศิลป์ FC แฟนคลับมากมายก็มาแสดงความคิดเห็น บางท่านก็เดากันไปต่างๆ นานาว่าน้องสิไปสู่วงนั้นวงนี้แม่นบ่ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้อง มีการโยกย้ายถ่ายเทศิลปิน จากวงนี้ไปสู่วงนั้น วงนั้นไปสู่วงนี้ สลับสับเปลี่ยนกันไปเป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่งทุกๆ การปิดฤดูกาล เฮาก็สิได้เห็นศิลปินหลายๆ คนเปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนวงหมอลำที่สิไปสังกัดแม่นบ่ค่ะ น้องน้ำฟ้า ชลนภาก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่มาสู่วงหมอลำวงใหม่ หลายๆ ท่านน่ะคงสิอยากฮู้แล้วแม่นบ่ค่ะว่ามาสู่วงใด FC แฟนคลับที่ได้ติดตามน้องคงสิได้รับทราบกันแล้วนะคะ ล่าสุดนี้ทางวงหมอลำใหม่เกรียงไกรอีสานศิลป์ เพิ่นก็ได้โพสต์ออกมาค่ะว่า อย่างเป็นทางการด้วยความภาคภูมิใจและความยินดียิ่ง คณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ปีที่ 1 ขอประกาศต้อนรับอย่างเป็นทางการแก่นางเอกหมอลำมากประสบการณ์ ฟ้า ชลนภา ผู้ที่มีผลงานโดดเด่นในวงการหมอลำ เข้าสู่บ้านหลังใหม่อย่างเป็นทางการ พร้อมก้าวสู่เส้นทางสายศิลป์ สืบสานวัฒนธรรมอีสาน ส่งเสริมต่อยอด และพร้อมรับใช้แฟนๆ หมอลำตลอดฤดูกาลที่ 1 นี้ ศิลปินและหมอลำคุณภาพอีกมากมายกำลังเตรียมเปิดตัว ขอเชิญแฟนๆ ทุกท่านติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่างต่อเนื่อง ขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนด้วยหัวใจจากทีมงานและศิลปินทุกคน เราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านเสมอ แฮชแท็กเกรียงไกรอีสานศิลป์ แฮชแท็กฟ้า ชลนภา แฮชแท็กหมอลำคือชีวิต ว่าซั่นนะคะ หลังจากทางวงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์เพิ่นได้โพสต์ออกมา ทางน้องฟ้า ชลนภาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะ น้ำฟ้าขอบคุณบอสตั้ม บอสเกรียงไกร ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ฝากสนับสนุนเป็นแรงใจให้กันกับวงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์แหน่เด้อค่ะ ฝากเป็นลูกเป็นหลานพ่อแม่พี่น้อง ทั้งแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่ด้วยนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์อีโมจิไวๆ และก็หัวใจรัวๆ ค่ะ คิดว่า FC แฟนคลับของน้องก็คงสิติดตามมาให้กำลังใจอยู่คือเก่านะคะ สำหรับการมาอยู่บ้านหลังใหม่หรือว่าวงใหม่ของน้องน้ำฟ้าค่ะ ส่วน FC ใหม่ที่เป็น FC ของเกรียงไกรอีสานศิลป์ก็สิยินดีต้อนรับกันสู่คู่สู่คนอยู่แล้วนะคะ สำหรับวงเกรียงไกรอีสานศิลป์ เพิ่นได้มีศิลปินมากหน้าหลายตาพอสมควรค่ะ ที่สิเข้ามาร่วมเดินทางไปกับเพิ่นในฤดูกาลที่สิมาฮอดนี้ ซึ่งเป็นปีแรกของเพิ่นเนาะค่ะ และเพิ่นก็มีกำหนดการเปิดตัวศิลปินประจำวงของเพิ่นเป็นทางการ ในมื้อวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 นี้เองค่ะ สถานที่เปิดตัวศิลปินของเพิ่นอยู่ที่ร้านอีสานลำเพลิน เตาปูน กรุงเทพมหานคร FC แฟนคลับของเกรียงไกรอีสานศิลป์ หรือว่าแฟนคลับทางบอสตั้ม และก็แฟนคลับของศิลปินหลายๆ ท่านที่มาสู่วงเกรียงไกรอีสานศิลป์ ท่านใดที่อยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันด้านหน้าเวทีที่ร้านอีสานลำเพลินเตาปูนก็แล้วกันค่ะ สำหรับวงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ หลายๆ ท่านที่ติดตามก็คงสิได้เห็นการเตรียมงานของเพิ่น หลายๆ อย่างจัดหนักจัดเต็มของเพิ่นคือกันนะคะ สำหรับวงเกรียงไกรอีสานศิลป์ หรือว่าวงหมอลำของทางบอสตั้ม FC แฟนคลับที่ติดตามเพิ่นอยู่ก็คงสิฮู้ดีนะคะ ช่วงนี้วงหมอลำมีการตื่นตัวหลายค่ะ กับการที่สิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้วงของเจ้าของเป็นตาเบิ่งเป็นตาชม มีหลากหลายเพื่อที่สิให้เป็นที่ประทับใจของแฟนคลับหรือว่าทางเจ้าภาพที่จ้างการจ้างงานนั่นล่ะค่ะ เกรียงไกรอีสานศิลป์เนี่ยเพิ่นก็ได้รับจองคิวงานไว้หลายพอสมควรตามที่เฮาได้ติดตามเพิ่นมานะคะ ก็รอเบิ่งกันไปค่ะว่าเพิ่นสิปังสิดังขนาดใดในปีแรกของฤดูกาลที่สิมาฮอดนี้นะคะ วงการหมอลำสิว่าไปแล้วเป็นอีหยังที่ได้รับความนิยมหลายตกมาในช่วงนี้แม่นบ่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นวงใดๆ FC แฟนคลับให้การสนับสนุน บ่ว่าสิเป็นวงหรือว่าตัวศิลปินเอง มากหน้าหลายตาก็ได้มีแรงซัพพอร์ตกันหนาหูหนาตาพอสมควรกับช่วงปิดฤดูกาลของวงต่างๆ แม่นบ่คะกับศิลปินนั้นๆที่ FC แฟนคลับเพิ่นชื่นชอบ ส่วนศิลปินที่มาสู่เกรียงไกรอีสานศิลป์เนี่ยอย่างน้องน้ำฟ้าจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้รับความนิยมมาพอสมควรคือกันมี FC แฟนคลับหลายคือกัน ก็คิดว่าสิมาปังมาดังอยู่ที่เกรียงไกรอีสานศิลป์อีกคนหนึ่งนะคะ เกรียงไกรอีสานศิลป์เห็นบอกว่าสวัสดิการของเพิ่นก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นที่น่าสนใจสำหรับศิลปินที่สิมาร่วมชายคาเดินทางไปกับวงของเพิ่นค่ะ พี่น้องก็รอติดตามเบิ่งค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวของน้องน้ำฟ้า อัปเดตข่าวของวงหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์กับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ